อยากถอดเสื้อนอนก็บ่ให้ถอดเสื้อถามแม่อยู่เฮือนใส่เสื้อนอนบ่เอา บ่มีไผใส่เสื้อนอนหรอกอยู่เฮือนน่ะ ฮ้อนสิตายไงห่มผ้า
ตื่นเช้ามาเนี่ย
บ่ไป ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาอยู่เฮือนบ่ทันตื่นดอกซั่นนี่อันนี้ยังยังตื่นว่า จ้างเป่าอีหยังเนี่ย
ตื่นเช้ามามึงมึงอรุณสวัสดิ์แม่มึงอยู่
ว่าอยู่เฮือนบ่เฮ็ดเด้อยู่นี่ก็สิได้เฮ็ดตัวบ่ได้เฮ็ด อาบน้ำอยู่เฮือนก็ อาบยามใดก็ได้อยู่นี่ก็ฟ้าวอาบเพิ่นว่า ย่างไปบ่ทันได้อาบหมดเวลาแล้วเพิ่นว่า ซุมื้อนี่เช้าอาบแล้วบ่อาบแล้วยามมื้อเช้าเช้าอาบแล้ว คันบ่อาบก็ว่าเอ้าคือได้เอาก้อนหมู่เพิ่นว่า
มาแรกๆกันเลย
มาแรกอยากอาบเลย
มันปี๊ดดัง ปี๊ดจ้า แล้วมือปี๊ดดังปี๊ดจ้าเก็บขันเหรอวะ
อีกอย่างหนึ่งขอสงสัยแฮงของหลวงว่าใส่ของหลวงต้องใส่อย่างทนุถนอมให้ตบเป็นอย่างดังๆอีกตบเป็นอย่าง อยากรู้แฮงใส่ของหลวงต้องทนุถนอมตบดังๆตบไปมันแตกกันนะ โอ้ยงึดใจ
แล้วแล้วว่าตบไปตบจนมือแดงมือสั่นยังว่าบ่ดังอีก แล้วก็จะมือสั่นมือแดง
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า เบิ่งเสียงกูผู้เดียวดังกูเสียงพวกมึงสองหน่อยก็ดีห้องเสียกันเบิ่งผู้ใดสิดังกูกัน โอ้
มันมันด่ากูป่ะ มันด่ากูหรือเปล่า
ยิ้มไปทั้งมือกินข้าวก็ดี มีมือหนึ่งเสียดายแต่เอาสันสันสอดเนี่ยมากินเขา เจ็บปวดได้ดอก
ภาพสด
ใครวะ
โอ้ย
ใครทำมันวะ
ขึ้นได้ยังไง ซักได้เทระเม็ดเม็ดนึงเนี่ยเฮียลงอีก
เกิดมาจะได้เท่าใหญ่หัวใจเคย
รอของหวาน มากแน่แต่เวลาโทรบอกเนี่ยโอ้เร็วครับ
นาฬิกา
นาฬิกาเขาสื่อมาได้ใส่บนเดินเร็วแห้งนาฬิกา ห้านาทีเตรียมรวมผมก็บอกสุดรวมสามเถื่อ ปิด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 รวม นั่นเป็นหานาทีอยู่เงื่อนกินเขาจนอิ่มมันมันท่านพอหานาทีอยู่
อันเดียวกันนี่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 ไม่ได้ก็บ่
เออเว้าขั้นมานี่เว้าอยู่ไกลๆบ่ได้ยินให้แล่นไม่เว้าอยู่บ่ได้เสียงเดียว นี่เขาก็ กินไข่บ่ปอกเปลือกอะแซ่บอยู่ครับบ่แนวบ่ได้กินก็ได้กินนะครับ อยู่เฮือนก็คือสิบ่มีไผมากินมะเขือปานใดเนาะ มาอยู่นี่กลายเป็นเมนูหลักเลย มื้อแรกก็บ่ผัดมะเขือใส่ลูกชิ้นบ่ อ่านเบิ่งไปอยู่เว้ย ผัดมะเขือใส่ลูกชิ้นครับทอดน่องไก่เลย
อยู่เฮือนไม่สิเคยกินลูกชิ้นกับข้าว อันนี้ก็โบโลน่ากับข้าวเพิ่นว่า อยู่นี่ก็ต้องเอามากินกับข้าว อยู่เฮือนเอาเฮ็ดหยัง ข้าวเซเว่น ซื้อมากินซื่อๆนี่อยู่นี่เอามากินกับข้าวย่านเพิ่นบ่อิ่ม กับแกล้มกับหยังคือเพิ่นก็เอาไว้กับข้าว
เอาฝากอะไรถึงน้องผัดสองหกศูนย์เนี่ย
ว่าจะโชคดี มาพัดสองก็สิม่วนแน่อยู่ดอก พัดแรกก็ซ้ำนี่ละ พัดสองสิม่วน โอ้เกือบขาดเลยไหมมาขนาดมาพัดแรกเกือบขาดพัดสองยังไม่ได้ใส่ซีกู